สวัสดีครับครีเอเตอร์มือใหม่ทุกท่านวันนี้เราจะมาสอนวิธีทำคลิปยังไงให้ปังแบบนี้
วิธีการที่หนึ่ง กินข้าว
สำหรับนะครับวิธีกินข้าวนะครับ ก็จะมีหลายวิธีนะครับ
สวัสดีจ้า
แต่ตอนนี้เราจะกินให้ตลกนะครับ
วันนี้มากินไข่ดาวด้วยจ้า มากินไข่ดาวน้ำกันด้วยจ้าพี่น้องจ้า
ตอนนี้กล้องก็หลุดโฟกัสนิดหน่อยนะครับ
นี่ครับไข่ดาว แล้วก็ซอสฝาเขียว หยอดลงไป
สำหรับตอนนี้เราก็จะใส่ซอสลงไปเยอะๆเลยนะครับ
ทีนี้ครับก็มีลูกโดดลูกโดด ตามไข่ดาวมาที่กล้องอ่ะตามมา
สำหรับช่วงนี้เราก็จะใส่มุกนะครับบนแฟนลงไปนะครับน่ารักน่ารัก สำหรับตอนนี้เราก็จะกินโชว์เลยนะครับกล้องก็จะแพนออกไปนี่ก็จะเป็นจุดที่จะเป็นมุกตลกนะครับตลกหรือเปล่า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้กับทีมงานน้องเหมียวพิวฟ้าด้วยนะครับ